หมอบีทูตสื่อวิญญาณส่อแววโกงเงินวัด หลวงพ่ออลงกตตอบทุกข้อสงสัย พร้อมเปิดหลักฐานกลางสื่อ ในช่วงเย็นของวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี พระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับประเด็นร้อนแรงที่กำลังได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ติดตามเรื่องราวทางจิตวิญญาณและสายมูเตลู นั่นคือกรณีของหมอบีทูตสื่อวิญญาณหรือนายศึกสรรทรัพย์สืบสกุล ซึ่งกำลังตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคม หลังมีข่าวลือว่าอาจมีพฤติกรรมไม่โปร่งใสเกี่ยวกับการใช้เงินบริจาค ที่ประชาชนได้ร่วมกันมอบให้กับวัดเพื่อใช้ในกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่วัดพระบาทน้ำพุได้ดูแลมาโดยตลอด หลวงพ่ออลงกตเปิดเผยว่า หมอบีเคยขออนุญาตใช้ชื่อส่วนตัวเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคเงินจากประชาชน โดยระบุว่าจะนำเงินเหล่านั้นไปใช้ในกิจกรรมอาสาและโครงการช่วยเหลือต่างๆของวัด โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในช่วงแรกนั้น